ทางสระบุรีนะครับอยู่ระหว่างสระบุรีกับโคราชนะครับ ก็ ให้คำปรึกษากับตัวความไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นะฮะแล้วก็ค่อยตัดภาพมาที่นี่นะครับ ก็โทรมาปรึกษานะครับมีความเดือดร้อนจำเป็นก็ต้องช่วยกันนะฮะให้ ไม่ได้ช่วยด้วยการไปทำคดีให้ก็ช่วยให้กำลังใจไปนะครับให้ความรู้ให้ ให้วิธีการนะครับ ผ่อนหนักเป็นเบานะฮะก็นั่นคือสิ่งที่ถ้าทนายสามารถทำได้ก็ก็ยินดีนะครับ แต่ว่า ขับรถอยู่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้ารับโทรศัพท์เท่าไหร่นะก็ต้องก็ต้องขออภัยสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่โทรเข้ามานะครับ ก็เข้าใจเนาะว่า ทนายรับโทรศัพท์ลำบากนะฮะ ก็ฝากข้อความไว้ทางไลน์นะครับฝากข้อความเดี๋ยวทนายถึงจุดหมายทนายเข้าไปอ่านก็จะค่อยๆทยอยตอบให้นะครับ สำหรับสมาชิก ที่เอ่อเป็นสมาชิกของบ้านทนายโอนะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะ นัดเวลาสอบถามก็ตามเงื่อนไขในข้อตกลงของเรานะครับก็คือ สามารถที่จะทัก อขอนัดหมายเวลานะครับก็คือระบุเวลาล่วงหน้าไว้นะครับว่าท่านสะดวกเมื่อไหร่เดี๋ยวทนายจะเข้าไปดูตารางนะครับแล้วก็ถ้าเวลาได้ตรงกันนะทนายก็จะแจ้งไปว่าสามารถที่จะ นัดหมายเวลาคุยได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับแค่ทักค่อยบอกกันนะแค่ถามกันแค่นั้นนะครับว่า ช่วงนี้ สามารถโทรปรึกษาได้ไหมนะทนายดูเวลา ได้ทนายก็จะบอกโอเคนะก็ท่านก็โทรมาตามเวลานะครับ นั่นก็คือโครงการบ้านทนายโอนะครับก็จะมีเพื่อนๆนะบางส่วนที่ สมัครเป็นสมาชิกนะครับ ของทนายโอนะครับเพื่อที่จะไว้พูดคุยปรึกษาหารือนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ต่างๆนะ <laughs> ไม่ใช่แต่เรื่องกฎหมายนะครับสามารถคุยได้หลายๆเรื่องนะก็คุยกันครับในท่านมาเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันนะฮะ ก็คุยได้คุยได้นะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับยังไม่ถึงเป้าหมาย อาจจะเปลี่ยนแผนนิดนึงนะฮะตอนแรกว่าจะไปที่ บัวใหญ่นะฮะที่โคราช แต่ว่า เปลี่ยนไปบัวเชษก่อนดีกว่านะไม่ไปบัวใหญ่ไปบัวเชษก่อนเพราะอะไรรู้ไหมฮะวันนี้วันศุกร์นะถ้าทนายไปรอก็จะต้องวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันเลยนะฮะ ที่จะต้องไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะกลับไปรีสอร์ท ไป พักอยู่กับแม่ดีกว่านะครับเผื่อยังน้อยๆได้ได้อยู่กับแม่อยู่กับพี่สาวนะครับก็ไม่เหงาเท่าไหร่เนาะได้มีเพื่อนพูดเพื่อนคุย แล้วค่อยกลับมาที่ โคราชก็ได้ไม่ไกลกันนะไม่ไกลกันนะครับ ไม่ไกลกันมากระยะทาง ต่างกันแค่ร้อยกิโลแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบัวเชษกันดีกว่านะครับ เป้าหมายปลายทางใหม่ ไร่รุ่งแสงรีสอร์ทนะครับ
ของที่เธอไม่ได้รัก
ก็มีคำถามจากเพื่อนๆนะที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมในเรื่องของความรู้ทางกฎหมายนะครับเดี๋ยวทนายโอจะขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังแล้วกันนะฮะก็คือเรื่องของ การครอบครองปรปักษ์เมื่อเรายื่นคำร้องนะครับแล้วเราสามารถที่จะได้คำสั่งแล้วเนี่ยนะครับก็คือศาลท่านได้กรุณาสั่งให้เราเนี่ยเป็นเจ้าของแล้วนะครับก็คือสั่งให้เรามีสิทธิ์แล้วในในโฉนดใบนี้นะฮะในที่ดินผืนนี้นะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปรับคำสั่งแล้วเราจะไปที่กรมที่ดิน แล้วไปเปลี่ยนชื่อในโฉนดได้เลยนะครับมันจะมีระยะเวลารออยู่นะครับก็คือท่านจะต้องได้ใบสิ้นสุดคดีด้วยนะคดีสิ้นสุดนะครับ เป็นใบที่ แสดงว่าหลังจากมีคำพิพากษาแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะ ไม่มีใครมาคัดค้านไม่มีใครมาอุทธรณ์นะฮะก็จะถือว่าคดีสิ้นสุดนะครับ ถึงจะใช้ ให้ถึงจะเอามานะฮะให้กับกรมที่ดินนะฮะเปลี่ยน ชื่อเราลงในในโฉนดได้นะครับมันก็ต้องรอนิดนึงนะครับคือคำสั่งนี้จะออกนะหลังจากพิพากษาอาจจะรอสักเจ็ดวันอย่างนี้นะครับเราก็ไปรับได้นะว่าคำสั่งว่าให้เราเนี่ยมีสิทธิ์นะเป็นเจ้าของนะแต่การจะไปขอ เปลี่ยนชื่อในโฉนดจะต้องได้ใบ คดีสิ้นสุดไปด้วยนะครับนะก็คือใช้เวลาหนึ่งเดือนรอหลังจากมีวันที่มีคำสั่งนะครับอย่างสมมุติว่า มีคำสั่งวันที่ยี่สิบเจ็ดนะวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน กรกฎานะครับ ต้องรอไปถึงวันที่ยี่สิบแปดนะฮะก็ค่อยไปเอานะครับก็คือครบวันที่ยี่สิบเจ็ดนะวันที่ยี่สิบแปดเราก็ไปเอานะครับ กรกฎาสิงหาเนาะกรกฎาสิงหายี่สิบแปดสิงหานะครับเราก็สามารถที่จะไปขอใบสิ้นสุดคดีแล้วก็นำไปที่ กรมบังคับไม่ใช่กรมบังคับคดีนะไปที่กรมที่ดินนะกรมที่ดินนะก็จะได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของท่านในโฉนดใบนั้นนะครับไม่ต้องสนใจว่าโฉนดใบเดิมจะอยู่กับใครยังไงตัวนั้นถือว่าเป็นโมฆะยกเลิกไปเลยนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับโฉนดใบใหม่ของเราจะถือว่าถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง ลำตะคองนะครับ ที่เป็น สถานที่อีกที่หนึ่งนะที่สวยงามนะของนครราชสีมานะครับเป็นประตูสู่ภาคอีสานนะครับ ใครที่มา จากทางภาคอีสานนะก็จะต้องผ่าน ลำตะคองตรงนี้แหละครับ เพื่อที่จะเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะฮะ หรือเข้าสู่โซนภาคกลางนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการพัฒนาถนนหนทาง ให้ดีขึ้นนะฮะ มากๆเลยทีเดียวนะก็ค่อนข้างสวยงามนะฮะสวยงาม เดี๋ยวทนายจะปล่อยให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ พ้นช่วงโค้งนี้ไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะก็จะเห็นเป็น เหมือนอ่างเก็บน้ำนะเหมือนทะเลสาบนะครับ มองไปตรงลิบๆตรงนู้นนะฮะก็จะมีกังหันลมนะฮะที่อยู่บนภูเขานะฮะ ไม่รู้ภาพที่ถ่ายทอดออกมาจะเหมือนบรรยากาศจริงไหมนะครับแต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้จะเห็นเลยว่าค่อนข้างสวยงามมากไม่ใช่ค่อนข้างฮะสวยงามมากๆนะครับ ก็ท่านไหนที่ยังไม่เคยผ่านลำตะคองนะก็ลองมาสัมผัสดูนะครับ ถนนก็ ดีทีเดียวเลยนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นภูเขานะฮะที่ มีกังหันลมทนายก็ไม่รู้ว่าข้างบนเขาทำเป็นอะไรนะเป็นสวนอะไรหรือเป็น สถานี ปั่นไฟอะไรสักอย่างนะครับก็ไม่เคยขึ้นไปสักทีเนาะ ก็แค่ขับรถผ่านนะฮะเป็น เป็นเพียงคนหนึ่งที่สัญจรผ่านทางนี้ เรื่อยๆนะฮะ ขออนุญาตปรับ กล้องมาทางด้านซ้ายมือนะครับเพราะว่า อ่างเก็บน้ำจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ทนายมาคนเดียวนะฮะขับรถด้วย นะแล้วก็ โทรศัพท์ควบคุมโทรศัพท์ด้วยนะครับ เพื่อถ่ายทำ เก็บภาพคลิป ประสบการณ์นะดีๆนะ ในระหว่างของการเดินทาง ไปทำคดีนะครับให้กับลูกความนะฮะ ตอนนี้ก็มีเป้าหมายอยู่ที่ศาล บัวใหญ่นะที่มีวันหยุดสองวันขั้นก่อนคือเสาร์และอาทิตย์นะฮะก็เลย ตัดสินใจนะว่าจะไม่พักที่โคราชแล้วกันนะไปพักที่สุรินทร์นะเพราะว่าคุณแม่กับพี่สาวนะครับอยู่อยู่ที่โน่นนะอยู่ที่สุรินทร์นะครับ ที่ไร่รุ่งแสงรีสอร์ทนะ เอาอย่างน้อยๆนะก็ไปนอนฟรีแล้วนะนอนฟรีกินฟรีนะครับ แต่แต่ที่ฟรีคือไปนอนฟรีนะแต่ว่าที่ที่ต้องเอาเงินไว้ให้นี่เยอะนะเยอะกว่า ต้องจ่ายเยอะกว่า ก็ไม่เป็นไรครับก็ให้ไปทุกครั้งก็ให้แม่ไว้นะให้พี่สาวให้แม่ไว้ นะครับก็ ถึงวันวันหนึ่งที่เราต้องตอบแทนบุญคุณนะครับเราหาได้เราก็ต้องให้นะ ท่านเลี้ยงเรามาเนาะนะถึงวันนี้เราก็ต้องดูแลท่านนะครับบั้นปลายชีวิตนะ ตัวนี้ก็เป็น เหมือนกับ สถาบันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ลำตะคองนะที่ลำตะคอง คือพี่สาวเรามีพี่สาวคนเดียวนะฮะเป็นคนโต ที่เหลือลูกชาย แม่มีลูกชายสี่คนนะครับสี่คนมีพี่สาวหนึ่งก็เป็นห้าคน เพราะฉะนั้น คนที่ได้รับภารกิจ อันยิ่งใหญ่นะก็คือพี่สาวนะฮะต้องเป็นผู้ที่ดูแลแม่นะครับก็เหมาะสมที่สุดนะเพราะลูกผู้หญิงเนาะนะครับที่เหลือก็นะครับก็ช่วยกันนะฮะ ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายนะส่งมาให้แม่ทุกเดือนนะครับทนายก็ส่งมาทุกเดือนนะครับทุกเดือนเหมือนกัน มากบ้างน้อยบ้างนะฮะ แต่ว่าทุกคนส่งมาก็ก็ถือว่าเพียงพอนะครับเพียงพอแม่ก็สามารถอยู่ได้นะไม่ลำบากนะครับไม่ลำบากนะอยากได้อะไรก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะแม่เปิดเปิดร้านอาหารในรีสอร์ทนะครับเราก็ ลงมติลงความเห็นว่าไม่ไม่ทำไม่ควรทำแล้วแม่นะเพราะอายุเยอะแล้วนะครับแกก็บอกแกทำว่าแกเหงานะ นะฮะ ก็อยู่กับ คนรับใช้คนหนึ่งนะฮะที่คอยดูแลนะครับเห็นว่าขายก๋วยจั๊บขาย ส้มตำขายอะไรกันนะแต่เดี๋ยวนี้เลิกแล้วฮะเลิกแล้วคงไม่ไหวแล้วนะครับ บอกแม่เอาเงินไว้ เอาเงินที่ส่งมาให้ไว้กินดีกว่าอย่าไปลงทุนเลยนะ อ่าด้านซ้ายมือนะก็จะเริ่มเราก็จะเริ่มมองเห็นนะครับ ตอนนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ แต่เรียกว่าเป็นทะเลสาบก็คงไม่ผิดเนาะนะ แต่เขาเรียกอ่างเก็บน้ำนะอ่างเก็บน้ำ ไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ อาจจะมองไม่พ้นปลาย พุ่มไม้นะ แต่ถ้า ถ้ามองกันจริงๆก็จะเห็นว่าสวยฮะ อ่าก็จะ เป็น เวิ้งน้ำใหญ่เลยนะครับเขาเรียกอะไรนะฮะเป็นอ่างเก็บน้ำนะฮะน้ำทนายก็ เรียกว่าเหมือนกับทะเลสาบแล้วกันนะฮะ นี่คือลำตะคองนะฮะลำตะคอง ใครที่ยังไม่เคยมาเส้นนี้นะครับลองมาดูนะครับ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปเยอะตั้งแต่ทนายเข้ากรุงเทพแรกๆนะครั้งแรกๆเลยนะครับเมื่อ สามสิบกว่าปีที่แล้วนะนั่งรถ รถแดงมานะครับสมัยก่อนเป็นรถแดงนะ รถรถบัสนะฮะคันสีแดงไม่มีแอร์นะครับ มาก็มาแบบคนก็นั่งแน่นเอียดมาเลยนะฮะ เราก็มองออกสองหน้าต่างตื่นตาตื่นใจกับลำตะคองนี่แหละครับนะเด็กบ้านนอกเนาะมาจาก จังหวัดศรีสะเกษนะจบปวชใหม่ๆนะ เรียนช่างจบมาใหม่ๆมา หอบกระเป๋าเข้าเมืองนะมากับเพื่อนนะเพื่อนเขารับราชการเป็นทหารนะฮะก็มาขออาศัยอยู่กับเขานะครับมา หาลู่ทางชีวิตของตัวเองนะว่าจะมาเรียนต่อนะที่กรุงเทพนะครับ หาจะมาหางานทำแล้วก็เรียนต่อไปด้วยเนื่องจาก แม่ก็ดูแลน้อง ซึ่งแม่ก็เป็นแค่แม่ค้าขายผักในตลาดนะ ท่านก็กำลังในการที่จะส่งเสียให้เราเรียนระดับปริญญาตรีเนี่ยคงไม่มีแล้ว นะเราก็ต้องดิ้นรนนะครับเข้ามา ในเมืองใหญ่นะก็มีเป็นภาพฝันครับ ฝันว่า เราจะมีโอกาสเหมือนคนอื่นเขาไหมนะเห็นก็ขับรถเก๋งสวยๆมีรถขับกันเนี่ยเราไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างเลยตอนที่อยู่บ้านก็มีแค่จักรยานเก่าๆคันนึงนะปั่นไปโรงเรียนนะครับแม่ก็ให้ได้เท่านั้นนะแต่จริงๆต้องขอบคุณนะขอบคุณครอบครัวนะครับขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุณพ่อนะแต่ท่าน เสียดายนะท่านอายุท่านสั้นไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้เห็นความสำเร็จของลูกๆนะ ได้เห็นแค่พี่สาวนะสอบรับบรรจุรับราชการเป็นครูได้คนเดียวนะครับไม่ได้เห็นว่าพี่ชาย เติบโตมายังไงจบมหาลัยแล้วนะครับ เติบโตในสายอาชีพของตัวเองอย่างไรนะทนายก็ มาทำในอาชีพที่จริงๆพ่อชอบมากเลยนะงานทนายความเนี่ยท่านมีความใฝ่ฝันว่า ชื่นชมนะฮะคนที่เป็นทนายเนาะ ก็เคยเอามาเล่าให้ลูกๆฟังนะเพราะพ่อในปั่นสำล้อนะแม่แม่ทนายได้ขายผักในตลาด เอามาเล่าเสมอว่า เนี่ยมีเพื่อนเขาเป็นทนายความนะแบบเหมือนแกพูดถึงคนนี้ตอนแรกก็จะภูมิใจมากที่ได้เป็นเพื่อนกับเขาแต่เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาเนี่ยเขาคิดยังไงนะเขาคิดว่าพ่อได้เป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะตัวเองเป็น เป็นแค่ สารถีสำล้อคนปั่นสำล้อนะฮะตามต่างจังหวัดนะที่ปั่นอยู่ในตลาดอยู่ในอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เอาว่าแกก็ โมเมเอาเลยฮะว่าเขาเป็นเพื่อนนะก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะแต่ในความรู้สึกลึกๆของเรารู้สึกว่าเออพ่อนี่มี ความแบบ อยากจะให้ลูกๆเป็นนะเหมือนกับเขาอะแต่มันเหมือนจะเกินฝันของแกหรือเปล่าเพราะแกแกก็บอกเสมอมันยาก นะ แต่ถ้าเป็นได้นี่อยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นเหมือนเป็นฝันหนึ่งของแกนะครับทนายก็ ก็มาประกอบอาชีพเป็นทนายความนะเป็นส่วนหนึ่งที่พ่อฝันไว้นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่พ่อฝันไว้ในอาชีพนี้นะจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ ก็ถามว่าอาชีพทนายความเป็นอาชีพที่ดีที่สุดไหมก็บอกว่าทุกอาชีพดีหมดนะครับ นะทุกอาชีพดีหมดเพียงแต่ว่ามันเป็นเป้าหมายชีวิตของเรานะ ของคนคนหนึ่งนะที่ตอนสมัยที่ทำไมถึงอยากจะเป็นนักกฎหมายเพราะว่า มันมันเหตุบังเอิญนะฮะคือทนายเป็นคนที่เรียนไม่เก่งนะเป็นเด็กที่แบบหลังห้องอะฮะเด็กเด็กท้ายห้องเนาะ เรียนหนังสือไม่เก่งนะ แต่ว่าตอนที่อยู่มัธยมเนี่ยนะเขามีการสอบ นักกฎหมายเหมือนกับเป็นโครงการส่งเสริมให้ประชาชนรู้กฎหมายกฎหมายประชาชนกฎหมายชาวบ้านนะครับก็เลยส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา ที่สนใจนะครับลงทะเบียนสอบชิงทุนนะ ใครที่สอบได้นะครับก็จะได้ ใบประกาศอะไรได้โล่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้ทุนการศึกษานิดๆหน่อยๆให้ก็ไม่ได้เยอะนะฮะห้าร้อยพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทนายก็ ตอนนั้นนะฮะตอนนั้นเราก็อยู่มสองเนาะ เป็นยังเด็กๆยังไม่มีฝันอะไรแล้วรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเป็นเด็กหลังห้องเป็นเด็กที่ด้อยกว่าคนอื่น เรา ไม่ค่อยมีความภาคภูมิใจตัวเองเท่าไหร่เอาง่ายๆนะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองนี่เป็นเป็นจุดอ่อนของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ก็ลองลงสมัครดูนะครับสมัครเล่นๆกับเพื่อนดูพอสมัครแล้วปุ๊บเขาก็มีชีตมาให้ มีชีตมีอะไรมานะไปขอรับกับคุณครูมาทนายก็มานั่งอ่าน เพราะเราเออเอาครั้งนี้ในชีวิตลองขอทำจริงๆจังๆหน่อยสิมันก็ได้ชีตมาปึกหนึ่งเนาะ นะครับอ่านสองรอบสามรอบสองรอบสี่รอบนะครับ จนถึงวันสอบคืออ่านตั้งใจอ่านอ่านจนความเข้าใจกับมันนะจะจำได้เกือบหมดในในชีตนั้นนะ ซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมีความตั้งใจขนาดเลยแล้วไม่เคยแบบไม่เคยทำอะไรที่แบบโดดเด่นเป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีแต่แบบโอ้นะใน ที่ท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออนั่นก็คือก็คือภูมิใจที่สุดแล้วนะแต่พอพอเราอ่านตั้งใจอ่านจริงๆนะ จากที่เราคิดว่าเราไม่น่าจะทำได้นะ พอมาสอบทนายกลายเป็นกลายเป็นว่าวันนั้นนะฮะเด็กชายองอาจวันนั้นนะฮะ ได้ที่หนึ่งของโรงเรียนอ่าได้ที่หนึ่งของโรงเรียนนะจากที่เด็กสอบกันสองสามร้อยคนเนาะ ทั้งโรงเรียนนั่นแหละก็สอบกันนะก็ในระดับชั้นนะ เรากลายเป็นได้ที่หนึ่งของโรงเรียนนะครับ ศาลจังหวัดศรีสะเกษก็ให้เด็กที่ได้รับรางวัลรับทุนตรงนี้นะครับไปรับ ทุนที่ ที่ศาลจังหวัดโดยมีท่านหัวหน้าหัวหน้าศาลนะครับก็จำชื่อท่านไม่ได้แล้วแหละนะฮะเป็นผู้มอบผู้มอบทุนการศึกษาให้สำหรับ นักเรียนที่สามารถสอบได้นะฮะผ่านเกณฑ์ประเมินและก็ไล่ตั้งแต่อันดับหนึ่งไล่ลงไป ตอนนั้นนะครั้งแรกในชีวิตที่เรารู้สึกแบบอืมเราก็ทำได้เราก็รู้สึกว่าเออตัวเราเองก็มีความภาคภูมิใจตัวเองได้เนี่ย นะครับ แล้วเราสามารถทำได้ในเรื่องนี้อะไรอย่างนี้นะครับไปค้นหาตัวเองเจอตอนนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น น้องๆในทุกวันนี้นะลูกๆหลานๆนะครับลองค้นหาตัวเองดูนะครับเราทำอะไรได้ดีที่สุด พ่อแม่ก็ต้องลองให้โอกาสเขาได้ได้ลองสัมผัสนะครับ พอเขารู้ปุ๊บมันอาจจะเป็นแรงผลักดันให้เขาได้ทำในสิ่งนี้เป็นอาชีพในอนาคตได้ นะครับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทนายก็รู้สึกว่าเอออาชีพที่ ทนายน่าจะทำได้อาชีพหนึ่งในชีวิตคือ เป็นนักกฎหมายนี่แหละว่า <laughs> ครับไม่รู้ว่ามันยากมันง่ายเนาะ แต่ว่าเป็นนักกฎหมายนี่นะแต่พอมาเรียน จริงๆนะมาเรียนนิติศาสตร์จริงๆก็ถึงรู้ว่าโอ้โหเป็นวิชาที่ ไม่ไม่ง่ายนะไม่ง่ายหลายๆคนก็ ก็มาลงเรียนก็ ก็ไปไม่รอดก็เยอะนะเพราะมันเป็นเป็นวิชาที่แบบ อาศัยความจำซะเป็นส่วนใหญ่ต้องอ่านหนังสือต้องอ่านหนังสืออ่าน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 เยอะๆนะอ่านให้เยอะที่สุดนะแล้วยิ่งตอนที่เราจบช่างเนาะมาอยู่กรุงเทพ ทำงานไปด้วยสมัครเรียน ก็มาเรียนมสธซะงั้นมสธซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ เป็นมหาวิทยาลัยเปิดนะครับ เพื่อนๆเขาชอบเรียกกันมหาวิทยาลัยทำนาที่บ้านนะจริงๆธรรมาธิราชนะไปแปลงเป็นเล่นๆครับพูดเล่นกับเพื่อนๆครับก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอ่านหนังสือเองไม่มีครูไม่มีใครมาสอนหรอกนะ เราหนังสือนี่หนาตั้งๆนะแต่ละเทอมแต่ละเทอมนะ งั้นถ้า ถ้าไม่ ขยันจริงๆก็ โอกาสจะจบก็น้อยยิ่งมาวิชากฎหมายด้วยเนี่ยโอ้โห แต่เราก็ เราก็โอเคละนะ มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้เราก็ตั้งใจนะเราก็ตั้งใจแต่ก็เรียนมั่งหยุดไปมั่งเพราะทำงานไปด้วยนะครับมันไม่มีโอกาสเหมือนเด็กคนอื่นนะแต่ในที่สุดก็สามารถที่มาประกอบอาชีพนี้ได้นะครับ อ่าลึกๆส่วนหนึ่งก็คือแรงผลักดันจาก จากคุณพ่อนั่นแหละครับ ที่ ก่อนที่ท่านจะเสียเนาะท่านก็พูดถึงเรื่องของนักกฎหมายทนายความอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นอาชีพที่ท่านมองว่ามันสูงส่งนะในสายตาของชาวบ้านคนหนึ่งนะในสายตาของคนปั่นสำล้อคนหนึ่งที่อยู่ในตลาดหาเช้ากินค่ำในวันหนึ่งไม่ร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มองอาชีพอาชีพนี้เป็นอาชีพที่แบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ นะจนวันนี้นะทนายก็มีโอกาสได้มายืนอยู่จุดนี้แล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับวันนี้ขับรถ กลับก็ได้ได้เล่านะครับก็ใส่แก่แล้วนะฮะคือเขาบอกคนแก่นี่จะชอบเล่าความหลังเนาะอ่า ก็ได้เล่าความหลังให้ฟังนะเรื่องถึงความหลังว่าครั้งแรกที่เราเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยความใฝ่ฝันนะของเด็กคนหนึ่งนะเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เข้ามา มันไม่ใช่ว่าเสื่อผืนหมอนใบที่เขาพูดนะมันไม่มีอะไรเลยเสื่อก็ไม่มีหมอนก็ไม่มีมีเสื้อยืดกางเกงยีนนะรองเท้าผ้าใบ และกระเป๋าใบหนึ่งกับเสื้อผ้าอีกสี่ห้าชุดในนั้นนะฮะ ไม่ได้ เลิศหรูอะไรเงินทองก็ไม่มีนะขอแม่มาได้ร้อยสองร้อยที่เหลือก็มาขอ <laughs> มาอยู่มากินกับเพื่อนนี่แหละนะไอ้หมาไอ้หมาเป็นเพื่อนกันนะเป็น สิบสิบเอกนะอยู่ที่กรุงเทพปตอพันหนึ่งนะแต่ในนี้เขาย้ายตัวเองไปสังกัดพัสดีเรือนจำนะก็ขอย้ายส่วนงานเนาะนะครับก็ก็นี่แหละเขาเป็นคนที่คอยดูแลนะครับในช่วงที่ ทนาย ออกจากบ้านมาใหม่ๆนะครับ แล้วก็ พอ เริ่มทำงานอะไรต่างๆก็แยกแยกย้ายกันไปนะก็ยังระลึกถึงนะต้องขอบคุณนะฮะเพื่อนคนนี้นะครับ เป็นเพื่อนรุ่นพี่นะฮะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่คอยดูแลเขารับราชการในขณะที่เราเพิ่งจบเนาะเพิ่งเพิ่งจบมาเพราะเขาเป็นรุ่นพี่ทนายนี่อยู่หลายปี นะครับ แต่ก็ยังนึกถึงกันอยู่นะครับเนี่ยผ่านเส้นนี้ก็นึกถึงทุกครั้งนะฮะเรื่องของ เอ่อเรื่องเรื่องของ <laughs> อดีตนะเรื่องของอดีตเด็กผู้ชายหัวเกรียนคนหนึ่งนะฮะเข้ากรุงเทพมานะครับ กระเป๋าใบเดียวรองเท้าคู่เดียวนะครับ วันนี้นะฮะก็ สามารถที่อยู่ในโลกใบนี้ได้ด้วยความฝันนะด้วยความฝันด้วยความตั้งใจเนาะก็เอามาฝากน้องๆกันนะครับ อ่ะฝากเพื่อนๆด้วยแหละนะครับให้ไปเล่าให้น้องๆฟังนะครับ